สิบ ตัวละครผู้ใช้พลังสายฟ้าในโลกแห่งฮีโร่นั่นเองครับผม
โอเคครับ อันดับสิบเลยครับ
สไปเดอร์แมน ไมล์ วอลวาเลสเอ้าทำไมพี่สไปเดอร์แมนมันใช้สายฟ้าเป็นหลักเหรอพี่เปล่าครับผมแต่มีความพิเศษของตัวสไปเดอร์แมนตัวคนนี้ก็คือว่าเขาสามารถใช้สายฟ้าได้ก็คือเหล็กในของพันธุ์พิเศษสไปเดอร์แมนตัวนี้นั่นเอง
อืม อ่า อ่าใช่ก็คือคนเขาคงจะสงสัยกันว่า เอ้ยมันเป็นแมงมุม มันใช้ไฟฟ้า
อ้าว
มันใช้สายฟ้าได้ยังไง อ่า แต่ว่านี่คือมันเป็น
เขาใช้ที่ช็อตไฟฟ้าค่ะ
อ่าไม่ไม่ใช่ครับผม
เขาเป็นแบล็ควิโดว์หรือเปล่าเนี่ย
เออ เขาเขาเป็นเขาเป็นแบบว่าสไปเดอร์แมนที่ค่อนข้างจะ โอ พี กว่าชาวบ้านเขาเออตัวละครต่อไปกันเลยดีกว่า
ใช่
กับตัวละครที่อ่ะตัวละครที่มีชื่อว่า Static Shock ครับผม Static Shock เนี่ยเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวเรามาเกริ่นกันนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครเคยดู Young Justice เนี่ยก็คงจะเคยเห็นตัวละครตัวนี้มาบ้าง แค่ตอนนั้นนะเขายังไม่ได้เป็นฮีโร่ครับผมได้ได้มาจากการแบบว่าเกิดสารเคมีรั่วไหลแล้วมีความสามารถในการแบบว่าไฟฟ้าเออ
ซีเซียมหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผม
ซีเซียมกันเลยทีเดียวนะคะ
ซีเซียมก็อยู่แค่ประเทศไทยแหละครับผมโอเคแล้วด้วยความที่ว่าเขาสามารถใช้พลังไฟฟ้าได้เนี่ย พอเขาปล่อยไฟฟ้าใส่วัตถุโลหะอะไรพวกนี้มันจะเกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผมเขาจะต่อไปอันดับที่แปดอ่ะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้เลยว่ากับตัวละครที่มีชื่อว่าคริสตัลนั่นเองครับอ่าถ้าเกิดว่าใครติดตามมาเวลเป็นแฟนมาเวลเนี่ยก็คงจะรู้จักเผ่าพันธุ์
โอ้โห
Inhuman เป็นอย่างดี ซึ่งตัวคริสตัลเนี่ยเป็นน้องสาวของเมดูซ่าหรือว่าคือน้องเมียของแบ็กโบนั่นเอง โดยที่ความสามารถของเธอเนี่ยเธอมีความสามารถในการควบคุมธาตุธรรมชาติได้ครับผมถามว่าธาตุธรรมชาตินี่คือต้องบอกเลยว่าเธอจะสามารถควบคุมแค่สายฟ้าอย่างเดียวได้ เธอสามารถควบคุมพายุ ควบคุมอ่าหินผา ควบคุมน้ำควบคุมไฟ ควบคุมสายฟ้า และด้วยความสามารถของเธอเนี่ยทำให้แบบว่าไอ้การควบคุมธรรมชาติทั้งหมดของเธอเนี่ยเป็นพลังที่ โอ พี มาก
ตัวต่อไปนะคะ อันดับที่ เจ็ด ก็คือ The Flash ของเรานั่นเองค่ะ หลายๆคนคือในความเป็นจริงเนี่ย
ๆว้าว
ต้นกำเนิดของ The Flash เนี่ย มันเกิดจากที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาทำแลบอยู่ แล้วฟ้าผ่าแลบเขา
ใช่
<laughs> เขาก็เลยแบบโดนสารเคมีนั่นนี่นู่นผสมกับฟ้าผ่ากลายเป็นว่าเขาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วแสง
<laughs> อืม
แต่ว่าหลังๆมาเราจะเห็นในซีรีส์แล้วก็
อืม
comic นะคะว่าเขาอ่ะไม่ใช่แค่ความเร็วแสงละเขาควบคุมไฟฟ้าแล้วใช้สายฟ้าเนี่ยโจมตีศัตรูได้นั่นเองค่ะ
อืม อ่า อ่า ต่อไปเลยครับผม
อันดับที่หกนั่นเองครับผมก็คือวายร้าย
อ่าเรานี่เป็นวายร้าย
ของโซนี่หรือทางมาเวลนั่นเองอ่าแต่จะเป็นของโซนี่ว่าของดิสนีย์ก็แบบเท่เหมือนกันก็คือแบบตัวของอิเล็กโตนั่นเองครับผม
<laughs> อ่า ซึ่งก็คือตัวเดียวกัน
ใช่โดยพื้นเพเขาเนี่ยแบบว่าเป็นเป็นคนทั่วไปนั่นแหละ
<laughs> อ่า เออเป็นนักวิทยาศาสตร์
อ่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าแต่ถ้าในใน story ของเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในของแลบแห่งหนึ่งแล้วก็ทีนี้เขาเกิดอุบัติเหตุในการแบบตกลงไปในบ่อของปลาไหลไฟฟ้า
อ่า
ที่แบบว่ามีการดัดแปลงพันธุกรรมอะไรด้วยทำให้โดนกัดปุ๊บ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 ทำให้เขามีพลังของการใช้สายฟ้าได้และไม่ใช่เพียงแค่นั้นอะไรที่แบบว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ
อืม เออ อืม
เขาสามารถควบคุมได้หมดเลย
โอ
อืม้ควบคุมแล้วเข้าไปในสัญญาณนั่นนู่นนี่
อืม
ถ้าจะสู้กับเขาเป็นอะไรที่ยากมากเขาสามารถหนีเข้าแบบว่าไฟเบอร์นั่นนู่นนี่ electric วิ่งเร็วมากอ่า
อืมอืมอืม ใช่ อืมอันดับที่ ห้า กับตัวละครที่มีชื่อว่า Stormfront นั่นเองครับผม Stormfront เนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากๆ เรียกได้เลยว่าเท่ากับ Homelander
เขาต้อง
แลนเดอร์
อ๋อ
เออใช่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งและคงกระพันนอกจากนั้นเนี่ย เธอยังสามารถใช้พายุและสายฟ้าได้ซึ่งเป็นฉายา
เออ
Stormfront ของเธอนั่นเอง
มือซ้ายคือสายฟ้ามือขวาคือพายุ
<laughs> เออโดยที่พลังของโดยที่พลังของเธอเนี่ยเธอก็จะสามารถมันมันไม่ใช่แค่การควบคุมสายฟ้าหรือว่าอ่าควบคุมลมพายุแต่ว่าเป็นการแบบสร้างขึ้นมาจากตัวได้เลย
อันดับที่สี่นะคะ กลับมาในกระแสของเราก็อย่างที่เปิดกันไปว่าเดือนนี้มีหนังใหม่เข้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งหนังเรื่องนั้นก็คือเรื่องชาแซมนั่นเองค่ะ
อ่า
ชาแซมหนุ่มน้อยที่ได้พลังจากเหล่าทวยเทพนะคะ
อ่า
เขามีความสามารถในการใช้สายฟ้าที่แบบว่าเปี้ยงมาแล้วเขาแบบว่ากลายเป็นมนุษย์แบบว่า
ดังเลยเปี้ยงครั้งเดียว
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นสิ แบบว่าเปรี้ยงมาแล้วเขาแบบว่าโอ้โหกำลังกำสันเหมือนกับซูเปอร์แมนเลยนะคะ
อ่าต่อ ใช
แล้วก็
่
ควบคุมสายฟ้าในการโจมตีได้ เราจะได้เห็นในหนังหลากหลายซีนเลยนะคะ ที่เขาใช้สายฟ้าแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นตีศูนย์ขว้างปาหรือว่าแบบว่าช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่เอาไว้แบบชาร์จแบตก็ได้อันดับที่สามครับผม
สตรอมก็คือแบบเป็น
อ่า
mutant เออเป็น mutant
mutant มนุษย์กลายพันธุ์
<laughs> เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ของ X-Men นั่นเองครับผมแล้วก็เป็นภรรยาของ Black Panther ด้วย
ใช่
พายุมรสุมหรือว่าภัยพิบัติต่างๆคือแบบแกสามารถใช้ได้หมดเหมือนกัน
ใช่สามารถควบคุมต้องเรียกว่าสภาพอากาศทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อ่า อืม
หิมะเอยสายฟ้าเอยอ่าพายุเอยฝนเอยอะไรประมาณนี้
อืม ปลด limit
ที่อันดับที่สอง
สอง
สอง
ครับผมกับตัวละครที่อ่ะสีเดียวกับผมเลย
นั่นเอง
Black Adam ตัวละคร Black Adam นะครับเป็นคู่ตรงข้ามของชาแซมเลยเออเพราะว่าเขาได้รับพลังมาจากแหล่งเดียวกันคือพ่อมดชาแซมและคราวนี้เนี่ยเวลาแปลงร่างก็ต้องพูดคำว่าชาแซมเหมือนกันเออได้รับพรจากเทพหกองค์เหมือนกันเพียงแค่ว่าภายหลังเนี่ยตัว
อืม
Black Adam เนี่ยมันได้ถูกเปลี่ยนจากเทพกรีกเนี่ยกลายเป็นเทพอียิปต์อ่าพ่อมดชาแซมเนี่ยจะได้แบบว่าไปไม่ถึงอะไรประมาณนั้น และคราวนี้เหตุผลที่แบบว่าแบ็กอดัมเนี่ยมาอยู่อันดับสองอ่าทั้งที่ชาแซมมันอยู่อันดับสี่มันพลังเหมือนกันนี่นะทำไมถึงอ่าอยู่เยอะจังเลยแต่ความจริงอ่ะมันเป็นเพราะว่าแบ็กอดัมเนี่ยแม่งเก่งครับผมแม่งเก่งและโหดด้วยเออถ้าเกิดว่าใครได้ดูอ่าหนังเรื่องแบ็กอดัมที่เดอะร็อกแสดงเนี่ยคงจะเห็นความแข็งแกร่งของเขาแล้วว่าคือความแข็งแกร่งของคุณเนี่ยคุณสามารถเอาไปต่อยกับซูเปอร์แมนได้เลยและสุดท้ายครับกับอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่งนะคะ เราจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้กับเทพเจ้าสายฟ้าทอของเรานั่นเองค่ะโอเคก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ
โซ
ว่าทอเนี่ยเป็นเทพเจ้าสายฟ้าตามตำนาน
อืม
เทพโบราณนะคะ ว่าเขาใช้สายฟ้ามีค้อนโยเนีย
อืม
อีกอย่างหนึ่งถ้าเราคิดวงจรชีวิตทอคือด้วยความที่เขาเป็นเทพแล้วก็เป็นไวกิ้งใช่ไหมคือตามตำนานไวกิ้งอะถ้าเกิดว่าเราตายจะไปที่วาฮาร่าแล้ววาฮาร่าในเรื่องคือที่ไหนก็คือสวรรค์ก็พูดได้ว่าทออาจจะไม่มีวันตายเลยก็ได้
อืม อ่า ใช
ถ้าไม่ได้เจอดาบหรืออาวุธที่ปรากฏในหนังทอและเป็นทันเดอร์
่ เอ่อที่ไม่ใช่นีโครซอส
ใช่ใช่ถ้าไม่โดนเนโครซอสก็คือเขาจะวน loop ได้
ใช
แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเทพเจ้าสายฟ้าคือเขาเสกได้เยอะมากๆจากในหนังเราก็จะเห็นว่า
่ อืม
ถ้าเกิดว่าใจทอถึงอะมันยังไปต่อได้อีก
เออ <laughs>